พระยี่สิบห้าศตวรรษเนื้อดินแร่สีออกเทียนองค์นี้ สวยเลยนะครับ กราบสวัสดีและทักทายเพื่อนๆที่รักทุกท่านนะครับ ผมแอดมินช่องพระ ยี่สิบห้า ที เอส วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ เป็นวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เวลาบ่ายโมงสามสิบหกนาทีนะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงรับประทานอาหารกันเรียบร้อยนะครับ ช่วงนี้แอดมินอาจจะหายไปบ้างนะครับ เพราะว่าช่วงนี้หาพระ ยี่สิบห้า ศตวรรษ มาได้ค่อนข้างน้อยนะครับ มีพระหมุนเวียน ที่สวยๆนะครับ แอดมินก็ได้มาน้อย แต่ก็พยายามจะหามาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะครับ อย่างสม่ำเสมอ นะครับ องค์นี้นั้นมาในรหัส STWD หนึ่งสองเก้า นะครับ เป็นเนื้อดินแร่สีออกเทียนๆนะครับ โดยพระของแอดมิน ที่นำเสนอทั้งหมดนะครับ จะอยู่ในเว็บไซต์ พระ ยี่สิบห้า ที เอส ดอท คอม นะครับ จะมีราคาแล้วก็ส่วนลด ถ้าเกิดหลวงพ่ออยู่แสดงว่าพร้อมนิมนต์ ถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีนิมนต์ไปแล้วก็จะไม่พบเจอหลวงพ่อนะครับ Facebook นะครับ ติดตามแอดมินได้ที่พระ ยี่สิบห้า ที เอส นะครับ ไลน์ ไอ ดี พระ ยี่สิบห้า ที เอส เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สี่ แปด นัดรับนัดชมได้ที่บางแสนชลบุรีนะครับ เดี๋ยวเรามาชมพระ ยี่สิบห้า ศตวรรษ องค์นี้กันเลยนะครับ หลวงพ่อนั้นมาในกล่อง กำมะหยี่สีน้ำเงินนะครับ พื้นสีน้ำเงิน ด้านหน้าเขียนว่าพระฉลอง ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษนะครับ กล่องก็ไม่ไม่ใหม่นะครับ กล่องก็สภาพเก่า เดี๋ยวเรามาชมหลวงพ่อกัน คร่าวๆก่อนนะครับ หลวงพ่อนั้นเป็นเนื้อดินแร่นะครับ สีออก คล้ายๆสีเทียนนะครับ สภาพสมบูรณ์ หน้าตาติดคมชัด เดี๋ยวผมเชิญหลวงพ่อออกมา นอกกล่องดีกว่า เพื่อนๆจะได้รับชมกันอย่างใกล้ชิด ตอนนี้ผมเชิญหลวงพ่อออกมาจากนอกกล่องกำมะหยี่นะครับ องค์นี้สามารถเป็นองค์จบได้เลยนะครับ สำหรับใครที่ต้องการ พระ ยี่สิบห้า ศตวรรษไปเลี่ยมทอง หรือใส่กรอบสวยๆขึ้นคอเป็นองค์จบนะครับ นะครับ องค์นี้ถือว่าสวยเลยนะครับ โดยบริเวณรอบอองค์พระนะครับ ก็จะมีผดขึ้นแล้วก็มีไรฝุ่น เล็กๆนะครับ ขึ้นตามซอกแขน เดี๋ยวผมลงกล้องเพื่อนๆจะเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ เราไปดูส่วนอื่นๆกันก่อนนะครับ ขอบด้านซ้ายนะครับ สภาพสมบูรณ์ นะครับ มีเม็ดแร่เล็กๆกระจายอยู่ ตามส่วนต่างๆ ขอบด้านขวาสมบูรณ์นะครับ ด้านหลังนะครับ จะเป็นลักษณะสองเดือยแบบหลุมนะครับ มี เดือย แรกนะครับ เดือยด้านบนนะครับ แล้วก็เดือยด้านล่าง ลักษณะวงรีขอบซุ้มนะครับ เป็นเส้น ได้ระดับสวยงามนะครับ ยันอักขระ สามตัวนะครับ ยันอะยันอุยันมะนั้นติดลึกคมชัด สภาพโดยรวมถือว่าสมบูรณ์มากนะครับ องค์นี้ ด้านบนมีหนึ่งเดือย นะครับ ด้านล่าง ด้านล่างไม่มีเดือย เดี๋ยวผมจะซูมให้เพื่อนๆ เห็นชัดเจนยิ่งขึ้น เรามาดูบารมีหลวงพ่อนะครับ ความสวยงามในระยะลงกล้องนะครับ จะเห็นได้ว่าหลวงพ่อนั้นหน้าตาติดคมชัดนะครับ จมูกโด่งนะครับ พระสร้างออกมาสองล้านกว่าองค์นะครับ แต่ว่าจมูกสวยหน้าสวยแบบนี้ หาได้น้อยมากนะครับ เพื่อนๆที่ สะสมพระ ยี่สิบห้า ศตวรรษนั้นทราบกันดีนะครับ เพราะว่าบางทีก็ปั๊มติดบ้างนะครับกระเทาะบ้างนะครับ พระสวยๆแบบนี้จึงออกมามีจำนวนไม่มากนะครับ บริเวณองค์พระนั้นมีลักษณะเป็นผดขาวขึ้น รอบองค์นะครับ แล้วก็มีมวลสาร ฝุ่นต่างๆนะครับ อยู่ตรงบริเวณ ซอกแขนนะครับ ตาม ซอกจีวร นะครับ พระสภาพสมบูรณ์มากนะครับ หน้าตาติดคมชัดนะครับ แขนซ้ายแขนขวาริ้วจีวร ผ้าสังฆตินะครับ ขาซ้ายขาขวาฐานบัว เรียบร้อยนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ รัศมีพระพมณฑลก็เรียบร้อยดี องค์นี้ถือว่า สะสมไว้นะครับ ไม่มีผิดหวังนะครับ ด้านหลัง นะครับ ที่ผมเรียนเพื่อนๆนะครับ ลักษณะเป็นสองเดือยนะครับ เดือยล่างนะครับ แล้วก็เดือยบนตรงบริเวณนี้ นะครับ ถือว่าเป็นองค์ที่มีความสวยงามอีกองค์หนึ่งเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่หาพระ ยี่สิบห้า ศตวรรษเนื้อดินนะครับ องค์จบสักองค์หนึ่งในองค์นี้ก็ เป็นองค์ที่น่าสนใจมากๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมและหลวงพ่อพระ ยี่สิบห้า ศตวรรษเนื้อดินนะครับ ก็ ขออนุญาตลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ ขออวยพรให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับ สุขภาพแข็งแรง นะครับ มีเงินทองใช้ไม่ขาดสาย สำหรับคลิปนี้แอดมินต้องลาไปแล้ว สวัสดีครับ